สวัสดีครับ มาฟังเรื่องเหมือนเคยนะครับ ไอ้ขวัญกับอีเรียม ผัวเมียคู่นี้แปลกมาก เวลาชาวบ้านเขาทำกิจกรรมส่วนรวมอะไร แกไม่เคยร่วมมือด้วยเลย ประชุมประชิมอะไรไม่เคยสน พวกชาวบ้านก็เลยวางแผนจะแก้เผ็ดผัวเมียไม่เอาไหนคู่นี้ให้ได้ หลังจากชาวบ้านประชุมเสร็จแล้วก็กลับบ้าน ไอ้ขวัญกับอีเรียมก็เข้าไปไต่ถามชาวบ้านคนหนึ่ง เขาประชุมเรื่องอะไรกัน ไอ้ขวัญถามก่อน เรื่องภาษีคนน่ะสำคัญมาก สำคัญยังไง ก็เดี๋ยวนี้หลวงเขาเก็บภาษีทุกคน ใครไม่เสียจะติดคุกทุกคนเลยนะ ไอ้ขวัญกับอีเรียมหน้าเสีย ไอ้ขวัญถามต่อไปว่า เขาเก็บภาษีกันยังไงครับ ชาวบ้านคนนั้นยืดอกอธิบาย คือหลวงเขาคิดภาษีอย่างนี้นะ ใหญ่เสีย 20 ยาวเสีย 30 ที่จริง 20 ก็คือ 20 อีเรียมได้ยินดังนั้นก็ตกกระจาย หยิกแขนไอ้ผัวขวัญแล้วเอ่ยขึ้นว่า ตายแล้วไอ้ขวัญ มึงต้องเสียถึง 50 เชียวนะ